ให้สุขีมันเสมอมันคือเก่า เงินทองหลั่งเข้าความเศร้าห่างหาย ให้
สามพยางค์อีกแล้ว ตึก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 
มันต้องเป็นยังไงนะครับ
มันต้องเป็นยังไง
ให้สุขีมันเสมอมันคือเก่า
เงินทองหลั่งเข้าเนี่ย
เงินทองหลั่งเข้า ทีละคำ
เงินทองหลั่งเข้า แม่น ให้มัน
ให้สุขีมันเสมอมันคือเก่า เงินทองหลั่งเข้า ความเศร้าห่างหาย
นั่นแหละ โอเค เอาใหม่
ว่าหันเขาแล้วว่าเงินทองหลั่งเข้าแม่นบ่ ก็ต้องเงินทองหลั่งเข้า
นั่น ไป
ให้สุขีมันเสมอมันคือเก่า เงินทองหลั่งเข้า ความเศร้าห่างหาย
ได้บ่
เงินทองหลั่งเข้า
เงินทอง
เงินทองหลั่งเข้า
เหมือนเสียงจะดุก่อนรอบนั้น
เขา
ศูนย์แล้วเด้ เริ่มศูนย์แล้ว
เอาใหม่ เอาใหม่
เงินทองหลั่งเข้า
เงินทอง
มา
เงินทองหลั่งเข้า หลั่งเข้า
พี่น้องบ้านเฮา
ไม่
ให้หัวใจพี่น้องบ้านเฮา ให้สุขีมันเสมอมันคือเก่า เงินทองหลั่งเข้า ความเศร้าห่างหาย ได้แล้วบ่
เงินทองหลั่งเข้า
ห่างหาย
เงินทองหลั่งเข้า ความเศร้าห่างหาย
ลมหายใจได้
ความเศร้าห่างหาย
เงินทองหลั่งเข้า เงินทองหลั่งเข้า ความเศร้าห่างหาย
หายใจสองรอบวะ
มันคือเก่า เงินทองมันคือเก่า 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 เงินมันคือเก่า เงินมันคือเก่า เงินทองเสมอมันคือเก่า เงิน
สถานการณ์ตึงเครียด ไม่ได้
หายใจวะ
คุณต้องหยุดหายใจ
ต้องหยุดหายใจนะ
แป๊บนึง แป๊บนึง
เสมอมันคือ เสมอมันคือเก่า เงินทองเสมอมันคือเก่า เสมอมันคือสุขีมันเสมอมันคือเก่า สุขีมันเสมอมันคือ
เอ้า โทรศัพท์เธอคืออยู่กับฉัน
มันคือสุขีมันเสมอมัน สุขีมันเสมอมันคือ
สามคลิป
สุขีมันเสมอมันคือเก่า เงินสุขีมันเสมอมันคือเก่า เงินสุขีมันเสมอมันคือเก่า เงินทองหลั่งเข้า ความเศร้าห่าง ให้สุขีมัน ให้สุขีมัน สุขีมันเสมอมันคือเก่า เงินทองหลังเขาความเศร้าห่างหาย ให้ฮักสาวหน่อยผู้ปล่อย ให้ฮักสาว ให้ฮักสาว ให้ฮัก
ดวงใจ
ให้ฮัก ให้ฮักสาว ให้ฮักสาวหน่อย กอดอ้อยซอยคืออ้อยก็ไม่มาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ มือหน้า
ฟ้าใหม่ก็ให้ฮักคือเก่า มาฟังลำเพลินแล้ว ก็ให้ฮักคือเก่า มาฟังลำเพลินแล้ว
ฟ้าใหม่ก็ให้ฮักคือเก่า มาฟังลำเพลินแล้วคือเก่า มาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ มันแกนกันไว้ โจมแขนผูกปลายให้หัวใจ เฮาบ่ลืมกัน
โอเคได้อยู่ไปคนคิวต่อไป
ขอบคุณค่ะ
มี
สี่คนครับสี่คนก็พอมั้ง สี่คนก็พอมั้ง
พี่น้อง
สี่คนครับ
เอกอภิวัต EP 3ค่ะ
ไปก็ได้
ไม่มันสี่คนก็พอที่ว่าทุกคนน่ะก็คือเราบนเวทีพร้อมกันหมดเลย
แบมกับบอมผู้ใดจะร้อง
นี่บอผู้นี่บอ
แบมแบมลอง
จริงหรือเปล่า
ให้น้อง น้องฟิล์มลองก่อนน้องฟิล์มลองก่อนก็ได้
ตันอัดไหมให้ตันอัด
สี่คน
เอออัดอัดตันอัดด้วยก็ได้
ไอ้ตันก็ได้เอ้า
ไม่ไม่อ๋อฟิล์มยังไม่ได้ร้องเลยไง ให้น้องลองร้องดูก่อน
เอาแม่นแม่นแม่น
เอา
เดี๋ยวฟังก่อน
คลิปที่3แล้วแปด
ฮะคลิปที่3แล้วเหรอป้าดแม่ขึ้นเน็ตเนี่ยครับแกคอนเทนต์ยังเนอกวันนี้
เอกอภิวัฒน์เอกอภิวัฒน์เอก
เอกพิวัตรเอกพิวัตรหมดเลยเหรอไม่สิเบิ้งไอ้ข่อยเวลามีแต่เอกพิวัตรนี่
สุขีมัน
ฟังก่อนเนาะ
ฟังก่อนก่อนจะเผื่อปีแปลง
หนูเริ่มปวดหัวครั้งเดียวแล้วได้ค่ะ
ไปกินข้าว
มันเสมอมัน
สู้ๆเด้อ
เก่า
เดี๋ยวละ
ทองลังเขาความเศร้า
เอาเสร็จแล้วเหรอ
พอสิลองเวทีเราพร้อมกันนะ อัดเสียงมันเอาบ่หลาย
ให้ฮักสาวน้อยผู้ปอดอ้อยซอย คืออ้อยก็ไม่
หนูขอยึดเก้าอี้แป๊บนึงนะ
เอาเลยเอาเลย
ยังก่อนมาฟังน้ำเพื่อนยังก่อน
ใส่ใส่ทางอะไร
เอก
มาฟังลำเพลินแล้วสเวิร์ดหัวใจเอกสอนน้องหน่อยใส่ใครใส่นี่ใส่พี่เปล่า
ใส่ใส่ที่มีสิน
อันไหนนะ
มีเส้นทุกสาย
ใส่เจ็บจำเออนี่แหละ
มันเสียงเล่าวะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ของพี่ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องรอให้แกเปิดก่อนเพราะว่าพี่ก็มาเปลี่ยนทำนองกับแกอะ
เจ้าของได้บ่
เฮียเสมาใส่กลอุบายลายว่าอยากมีผัวเป็นคนคุ้มเครื่องโอ้
คุ้มเครื่องคุ้มเครื่องเอ๊ะว่ะใครคนคุ้มเครื่องสูบน้ำบ่เคย โอ้เครื่องสูบน้ำด้วยโอ้สวรรค์เนี่ยพอคนคุ้มเครื่องมาที่แม่
คือเมื่อย
นะเรายังอยู่นะครับทุกคนเรายังอยู่ เรายังอยู่ พี่สเกลยังอยู่
หัวใจพี่น้องบ้านเฮาให้สุขีมันเสมอมันคือเก่า เงินทองหลังเขาความเศร้าห่างหาย ให้ฮักสาวหน่อย ผู้ปอดอ้อยซอย คืออ้อยก่อไม่ มาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ เมื่อหน้าฟ้าไม่ก็ให้ฮักคือเก่า มาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ มันแกนกันไว้ จูมแขนผูกฝ่ายให้หัวใจ เฮาบ่ลืมกัน
นี่ลูกกูเจอน้องฟิล์มละหลัก
แต่ว่าให้
สร้างมาตรฐานไว้สูง
ให้แก้วคนไปน้ำมูนี่
น้องเห็นว่าน้อง
ไม่นี่ยังว่ารู้สึกว่ามันยังไม่สุดเลยนะ
มุนเอา
ใช่นี่รู้สึกว่ายังไม่สุดเลย เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวตอนเล่นสดจะเล่นเยอะกว่านี้ได้ไหม
ฟิล์มเลยขอโทษ
เอาวะ ฟังอีกวะ
มาฟิล์มไปทวนฟังก่อนก็ได้ แล้วให้ตันร้องก่อนก็ได้
ใช่
ฟิล์มไปฟังซ้อมก่อนก็ได้
สู่เขาตันสู่เขา
สู่ไปไปสู่ก็จะคล้องตอนเนี้ยเราก็สู่เข้าไปทั้งนั้น
ต้องใส่
หันนม
สู่ไปเจ้าของไป
อยากกินซอสแจ่งเหรอ
บ่เคยอัดดิ
ลามีเลซอนเลมีลาโดน่ะ
กินยา
แล้วก็ต้อง
ทานซอสแจ่งโอ้เจอจะมาบูบูอ้วน มีคนมาถ่วงว่าอ้วน
ลำเพิ่น
ท่อน
สะเวินหัวใจ
แม่แม่นี่ก็ว่านี่อ้วน
สะเวินหัวใจบ่
หัวใจ
เดี๋ยวนะ
มาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ
คล้ายๆพี่
พี่น้อง
แต่อย่าเพิ่งเรียนลูก
เฮา ขี่มัน
ไหลไปเลย
เออไหลเลย
ไหลไปเลย
เงินทอง
โอเคได้
เขาพัก
ก็ไหลได้อยู่
ห่างหาย ให้หักสาวหน่อย ผู้ปอดอ้อยซอย คืออ้อยก่อไม่ มาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ มันกาป่าไม่ไก่ คือเก่ามาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ มันแก่นกังไหล จมแขนพกไป ให้หัวใจ ขอฟังอีกรอบครับขอฟังอีกรอบ
เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ
ฟังก่อนต้องฟังก่อน